ค่ะทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะเข้าตรวจสอบโรงงานปาล์มน้ำมันค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์การรับซื้อปาล์มน้ำมันในปัจจุบันนะคะและแนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มด้วยค่ะ ที่บริษัทป.พาณิชย์รุ่งเรือนปาล์มออยล์สองจำกัดนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในและคณะเข้าตรวจสอบโรงงานปาล์มน้ำมันเพื่อติดตามสถานการณ์การรับซื้อปาล์มน้ำมันในปัจจุบันและแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากการตรวจสอบและการประชุมร่วมกับโรงงานทราบว่าทางโรงงานได้จัดโควต้าการรับซื้อปาล์มน้ำมันให้ผู้ขายในแต่ละรายค่ะโดยมีอัตราส่วนต่างๆกันซึ่งผู้ที่มีความประสงค์จะขายปาล์มสามารถโทรสอบถามได้ว่าจะสามารถขายปาล์มได้ปริมาณเท่าใดซึ่งทำให้ทางโรงงานสามารถรับซื้อปาล์มน้ำมันได้ตามที่ทางผู้ขายขนส่งมาและทำให้ผู้ขายไม่ต้องเสียเวลาในการรอคิวสำหรับการจะขายปาล์มน้ำมันและไม่มีปริมาณรถบรรทุกสะสมหน้าบริษัทสะดวกแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะ ส่วนด้านราคานะคะทางบริษัทได้ตรึงราคาปาล์มน้ำมันไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเริ่มการประท้วงของชาวปาล์มขึ้นไม่ได้มีการลดหรือกดราคาแต่อย่างใดและบริษัทยังรับซื้อปาล์มน้ำมันตามปกติแต่อาจจะไม่ได้รับซื้อทั้งหมดที่ผู้ขายต้องการจะขายเพราะว่าทุกวันนี้เครื่องจักรทุกตัวของโรงงานก็เดินเครื่องเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งก็อาจจะมีการขัดข้องได้ตลอดเวลาและเมื่อผลิตน้ำมันปาล์มจากปาล์มน้ำมันเป็นจำนวนมากก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเสียต่างๆตามมาซึ่งหากของเสียต่างๆที่มีมากไปค่ะทางโรงงานก็จะไม่สามารถจัดการได้ทันเกิดเป็นมลพิษสะสมแก่รอบข้างตามมาและอาจจะโดนดำเนินคดีได้อีกด้วยค่ะอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะยังกล่าวว่าหลังจากนี้จังหวัดกระบี่จะสามารถจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการของจังหวัดกระบี่ต่อไปโดยขอให้ผลการประชุมไปในทิศทางเดียวกับนโยบายของทางส่วนกลางซึ่งทางรัฐบาลค่ะจะประกาศตรึงราคาปาล์มน้ำมันให้อยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทส่วนทางโรงงานที่ต้องการรณรงค์ให้ชาวสวนเลิกตัดปาล์มดิบหรืออ่อนชะลอตัวการตัดปาล์มนะคะให้ค่อยๆทยอยตัดส่งโรงงานมานั้นขอให้ประชุมกันและหวังว่าทุกฝ่ายจะปฏิบัติตามมติของที่ประชุมเข้าใจดีว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานเป็นปัญหาที่แก้ยากแต่อยากจะแก้และจะต้องแก้ไขให้จงได้สืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีเช่นกันค่ะ